สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยสำหรับเรื่องราวของคุณแอฟทักษอรและคุณทิมพิธาที่หลายๆคนก็จิ้นกันหนักมากเลยทีเดียว โดยทางด้านคุณแอฟทักษอรตั้งแต่ออกมายอมรับว่ามีหนุ่มคุยแล้วก็ยิ่งทำให้คนอยากรู้ว่าใครกันนะ คือคนที่แอฟทักษอรยอมเปิดใจให้อีกครั้ง แต่ทางด้านของคุณแอฟทักษอรก็ยังไม่ยอมบอกว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเป็นใคร เลยทำให้บรรดาเหล่าแฟนคลับต่างก็จับจิ้นกับคุณพิธาหรือแม้กระทั่งหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุล อย่างเช่นกับคุณพิธา แม้ว่าทั้งสองจะยืนยันแล้วว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ก็ยังมีประเด็นให้แฟนคลับได้โยงกันอยู่ได้ตลอด และล่าสุดคุณแอฟทักษอรก็ได้ออกมาเปิดใจหลังคุณพิธาหลุดเรียกชื่อแอฟขณะปราศัยหาเสียงที่จังหวัดระยอง พร้อมกับอัปเดตสถานะหัวใจในตอนนี้ และเมื่อถามคุณแอฟว่าความรักทำให้หน้าเด็กลงด้วยใช่ไหม คุณแอฟตอบว่าแน่นอนค่ะ เราก็ต้องช่วยกันทุกๆทาง ทั้งภายในภายนอก ดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด แต่ในเรื่องของจิตใจเขาคงช่วยดูแลไม่ได้ ก็ต้องดูแลกันเองค่ะ แอฟเชื่อมั่นจริงๆค่ะ ถ้าจิตใจดี มีความสุข อารมณ์ดี ไม่เครียด มันก็ส่งผลต่อสุขภาพผิวเช่นกัน ต่อให้บำรุงภายนอก ยังไงต้องไม่ลืมที่จะบำรุงจากข้างในด้วยนะคะ และเมื่อถามว่าความรักมีส่วนในการทำให้เราสดใสขึ้นไหม คุณแอฟตอบว่ามีส่วนมากๆเลยค่ะ และเมื่อถามว่าเพื่อนๆตั้งท่าแฉ บอกว่ากุมความลับของคุณแอฟทักษอรอยู่ อย่างเช่นคุณอ้ำอภิชาติ ใช่หรือเปล่า คุณแอฟตอบว่าที่เขารู้อาจจะเป็นตัวหลอกก็ได้นะคะ พี่อ้ำมาเหรอ แต่จะบอกว่าพี่อ้ำเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่วันนี้ดูแลแอฟด้วย เขาไม่ได้บอกรักแต่ปากอย่างเดียว เขาดูแลด้วย ดูแลทั้งใจทั้งกาย และเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้คุณแพทณปภาก็หลุดไปในการแชร์ข่าว ซึ่งคุณแอฟตอบว่า อ๋อ จริงๆ อันนั้นไม่ได้หลุดนะ แอฟก็ยังงงๆกันอยู่เลย คือเหมือนเราพูดกันคนละเรื่องอยู่อะตอนนั้น เหมือนเป็นเทปที่เป็นแพทกับบุ๊งโกะใช่ไหม ก็ถามมาแอฟก็ตอบไป ก็ตอบแค่นั้นค่ะ แล้วแพทเขาก็พูดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่คำถามเดียวกัน ถามว่าตอนนั้นเราตกใจไหม ที่เขาพูดออกมาว่าข้อมูลมันไม่ตรงกันกับฉัน คุณแอฟตอบว่าไม่ตกใจอะไรค่ะ มาจังหวะนี้ก็คือทุกอย่างแฮปปี้หมดก็ขำๆไม่มีอะไรซีเรียส และเมื่อถามว่าส่วนใหญ่ทำงานแล้วคนของเราเข้าใจใช่ไหม คุณแอฟตอบว่าปีใหม่เขาก็ค่อนข้างเข้าใจนะคะ คือตอนนี้ทุกคนในชีวิตเข้าใจหมดค่ะ ว่าตอนนี้หลักๆ ตอนนี้หลักๆก็ให้เวลากับงานกับครอบครัวค่ะ และนักข่าวยังถามต่ออีกว่ามีคนอื่นนอกจากน้องปีใหม่ไหม คุณแอฟบอกว่าก็ต้องไม่เรียกว่าคนอื่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงาน เหลือให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้ามันเหลือแค่นั้นก็ตามนั้นค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ อันนี้มันคือเรื่องจริงในชีวิตค่ะ ตอนนี้เราต้องเอางานและครอบครัวเป็นหลักก่อนค่ะ และเมื่อถามว่าถ้าใครคุยกับเราก็ต้องเข้าใจเราใช่ไหม คุณแอฟตอบว่าใช่ค่ะ นักข่าวถามต่ออีกว่าจะให้รออีกนานไหม คุณแอฟตอบว่าไม่แน่ใจค่ะ ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ทุกอย่างก็เบา และเมื่อถามว่าคุณพิธาหลุดพูดชื่อเรา เราได้เห็นไหม คุณแอฟตอบว่าเห็นค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน เขาก็คงเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หมายถึงว่าก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วข่าวแอฟกับทิม อันนี้ก็พูดตรงๆได้เนาะ ก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลกใจอะไร สำหรับเราแล้วข่าวก็คือข่าว แต่การที่เรายังเป็นเพื่อนกัน คุยกันก็แยกเรื่องก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เมื่อถามว่าแสดงว่าก็ไม่ได้ซีเรียสที่ยังมีชื่อเรา คุณแอฟตอบว่าชินแล้วค่ะ เมื่อถามว่าเห็นทางคุณทิมเขาก็มีการออกมาขอโทษผ่านสื่อ อันนี้รับทราบใช่ไหมคะ คุณแอฟตอบว่ารับทราบค่ะ แล้วก็มีการคุยกันส่วนตัวด้วย บางทีเขาก็จะบอกว่าวันนี้มีการพูดคุย คุยเล่น แล้วอาจจะมีพูดชื่อแอฟออกไปบ้าง คืออยากจะบอกว่าแอฟทำงานตรงนี้แอฟเข้าใจ แอฟก็บอกคุณทิมว่าอันนี้สบายใจได้เลย แอฟอยู่ตรงนี้มา แอฟเข้าใจ เรื่องพวกนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน แล้วเวลาสัมภาษณ์หรืออะไร เราก็อยากจะให้บรรยากาศมันดี และเมื่อถามว่าแสดงว่าคนที่พูดชื่อได้ คือเป็นตัวหลอกใช่ไหม คุณแอฟตอบว่าเขาถามมาแค่นี้นะ และเมื่อถามว่าแล้วอย่างเรามีข่าวกับคุณทิม คนเดียวในใจเรามีถามถึงข่าวนี้บ้างไหม คุณแอฟตอบว่าไม่ค่ะ เพราะทุกคนรับรู้ว่าแอฟกับทิม เอ้ย แอฟกับคุณทิม เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว อันนี้ก็คือโดนดุมาว่าไม่ควรเรียกชื่อเฉยๆ คือบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจ คือรู้จักกันมา ยี่สิบ ปี บางทีเราก็เผลอเรียกคุณทิมนะคะ และเมื่อถามว่าคนเดียวในใจเขาไม่ซีเรียสกับข่าวใช่ไหม คุณแอฟส่ายหน้า ไม่ตอบ เพราะกลัวคุณจะเอาไปพาดหัวนี่แหละ แบบไม่มีเสียงแล้วกัน และเมื่อถามว่ากังวลไหมว่าข่าวที่ออกไปจะส่งผลกระทบกับอีกคนนึง คุณแอฟตอบว่าจริงๆ ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นใครก็ตาม หรือจะเป็นเพื่อนสนิทคนพิเศษ แอฟคิดว่าใครที่แอฟสามารถสื่อสารได้โดยตรง แอฟไม่ค่อยกังวล เพราะแอฟเชื่อว่าทุกคนที่เป็นเพื่อนแอฟ เขาจะมีความรัก ความเชื่อใจ และความเข้าใจในตัวแอฟ อันนี้ก็คือพื้นฐาน แล้วถ้ามีอะไรเราก็คุยกันได้ตลอดเวลาโดยตรง ก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลย แต่จะเป็นห่วงเวลาที่มีข่าว มันก็มีการต่อประเด็น หรือเป็นคอมเมนต์ต่างๆ ที่มันเป็นประเด็นไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีความข้องใจยังไง เจอกันส่วนตัวก็สามารถถามได้ พร้อมตอบ ไม่มีอะไรปิดบัง เมื่อถามว่ากดดันไหมที่ยังมีคนสนใจว่าเขาคนนั้นคือใคร คุณแอฟตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ กดดันต่อไปก็ได้ แอฟไม่เคยเบื่ออยู่แล้ว แต่ว่าจะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เบื่อ งั้นแอฟถือโอกาสตรงนี้ คือถ้าใครเบื่อก็ขออนุญาตข้ามไปเลยก็ได้ อันนี้แอฟเข้าใจทุกคนทุกฝ่าย แต่จริงๆ ก็อยากจะให้เข้าใจแอฟด้วย คืออย่างวันนี้มาทำงาน ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ แล้วพี่น้องนักข่าวทุกคนก็มาทำหน้าที่เหมือนกัน คนอาจจะบอกว่าถามอีกแล้วแบบนี้ แต่ทุกคนก็คือทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดียวกัน มันก็เป็นประเด็นว่า ถ้ามันซ้ำก็ต้องขอประทานอภัยค่ะ ก็อยากจะมีเรื่องใหม่ๆ ให้มันไม่ซ้ำ แต่ณตอนนี้มันมีเท่านี้ คือไม่อึดอัด แล้วก็ไม่ได้มีการลีลา แต่ถ้ามี stage ให้ข้ามไปกว่านี้ ก็จะพูดแน่นอน และเมื่อนักข่าวถามว่ามีความชัดเจนก็จะแจ้งให้ทราบใช่ไหม คุณแอฟตอบว่ารุ่นนี้ไม่ปิดบังแล้วค่ะ เรียกได้ว่าคุณแอฟก็ค่อนข้างที่จะตอบชัดเจนว่ากับคุณพิธาเป็นเพื่อนกัน และรู้จักกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว และสำหรับตัวจริงในใจของคุณแอฟ เชื่อว่าเมื่อคุณแอฟพร้อมเมื่อไหร่ เราได้รู้กันแน่นอนจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ